ยังไม่ได้เมานะครับแต่ว่าพอดีเดี๋ยวจะออกไปนิดนึงครับพาน้องๆไปเที่ยวนะครับตอนแรกพี่ตูนถามว่าจะตื่นมาวิ่งด้วยกันไหมเจ็ดโมงครึ่งวันพรุ่งนี้ผมบอกพี่ตูนครับตื่นมาวิ่งได้แต่ว่าอยากดื่มเหล้ามากกว่างั้นขอเจอพี่ตูนตอนบ่ายโมงแล้วกัน สวัสดีครับ
พี่ปูมาเที่ยวไหน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ อันนี้ไปร้านพักพวกของ
ร้านเธอร้านเธอ
พี่อุครับเป็นร้านอาหารเฉยๆนะครับไม่ได้ผับนะครับ
ร้านเธอ
เป็นร้านอาหารเฉยๆนะครับไม่ใช่ผับนะครับหัวเปียกใช่ครับเพิ่งอาบน้ำมานะครับ อ๋อยังครับไม่ได้เมาครับพี่ยังไม่ได้ดื่มนะครับทุกทีมาภูเก็ตนี่ตอนบ่ายต้องดื่มนะครับแต่ว่า
ทะเลเป็นทะเล ทะเล ไม่เป็น
ตอนนี้ยังไม่ได้ดื่มนะครับ
เป็นเป็นกำแพงกั้นทะเล
ลูกพี่ไม่ขับจี ที อาร์ ไปเลยครับอ๋อไม่ได้ขับครับ จี ที อาร์ จอดอยู่บ้านนะครับ
ขับ จี ที อาร์ มาภูเก็ตอะนะ
signature หัวเปียกใช่ครับพี่เวทลุกครับ
ของขาย
อย่าลืมนะครับบ้านเขียววันนี้นะครับเสื้อเดมอนเมดอุ้ยน้ำลาย เสื้อเดมอนเมดนะครับ
ค่ายทหาร
เครื่องนี้เพลงอะไรวะ
ไม่รู้พี่
เปิดบริษัทให้กูหรือเปล่า ไปถ่ายกับพี่ตูนมาครับวันนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ถ่ายช่องพี่ตูนก่อนนะครับช่องผมวันพรุ่งนี้นะครับนี่คือเอ่อเขาเรียกว่าตากล้องช่องพี่ตูนนะครับบินโดรนให้พี่ตูนกับบ้านใหม่พี่ตูนนะครับ
ครับ ครับ
บ้านใหม่พี่ตูนนะครับโดรนบ้านใหม่พี่ตูนนะครับเขาเรียกว่าเอ่อ ภาพแรกนะครับแสงแรกนะครับของบ้านใหม่พี่ตูนเนี่ยจะเป็นหินบินให้นะครับ ไมเคิลกับหินนี่กำกับพี่ตูนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนวันนี้จะตัดให้พี่ตูนนะครับ นี่นะครับพวกเราทุกคนนะครับทำเต็มที่นะครับเพื่อบอดี้สแลมนะครับ
ใช่ครับ
อ้าวเพลงกระตุกนะ
สวัสดีครับพี่พี่ สองพันคนสองพันหนึ่งคน
และพรุ่งนี้จะเอาเสื้อให้พี่ตูนด้วยหนึ่งตัว
โอ้
นี่ เก็บไว้นะครับยังไม่ใส่นะครับไว้ใส่พรุ่งนี้นะครับ
จึงจะจะทนไม่ไหว
พี่พี่มีคำถามอะไรอยากถามพี่ตูนนะครับเดี๋ยวผมถามให้ครับพรุ่งนี้
มีคำถามอะไรจะถามพี่ตูนไหมครับ
มีไหมครับผม
แต่น่าจะจอยังไม่เสถียร
เครื่องเสียงห้าแสนกระตุกกระตุกนะ แกล้งแกล้งแกล้ง
ต้องไปรื้อจอใหม่
สั่งได้นะครับพี่พี่
พลาดเลยพลาดเลย
ใช่
ใกล้ๆหน่อยได้มองไม่เห็นเลย
เลย
น้องอยู่ด้วยกันปะ ฝากกอดพี่ตูนหน่อยโอเคเดี๋ยวจัดให้ฝากกอดพี่ตูนหน่อยเดี๋ยวกอดให้นะครับ เดี๋ยวกอดให้นะครับพี่
พี่ตูนบอกอะไรนะถ้าบ้านเสร็จอะไรนะ
เอาบอกเลยพี่ตูนถามพี่ตูนบอกแล้วว่าดาราในวงการใครมาบ้านพี่ตูน คนแรก
นิกกี้ณฉัตร
นี่แล้วถ้าบ้านเสร็จเป็นไง
นิกกี้ณฉัตรคนแรก
นี่แล้วถ้าบ้านเสร็จล่ะ
นิกกี้ณฉัตรคนแรก
น่าเป็นไงล่ะแล้วถ้าจะไปดูบอลที่อังกฤษเป็นไง
นิกกี้บอกพี่ตูนเลยเดี๋ยวพี่ตูนจัดให้
นี่เป็นไงล่ะพี่ตูนเขาพูดเสียงดังอย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้พี่ตูนหรือพี่เป้าเนี่ย
เออฮะ
พี่ตูนหรือพี่เป้าเนี่ยไอ้หิน
พี่ตูนแหบๆหน่อยเสียงแหบๆเจอบางยาวยังครับเออพี่มีคนพิมพ์ด้วยเจอบางยาวยัง
อ๋อพี่ตูนเป็นแบบ
บางยาวยังไม่เจอที ไม่เจอทีแกอยู่ป่าตองตอน
อ๋อบางยาวอยู่ป่าตองนะครับ
แต่พี่ตูนน่ารักมากครับเจอตัวจริงครั้งแรกเลยครับ
น่ารักมาก พี่ตูนนี่น่ารักที่สุด ศูนย์สามคืออะไรครับพี่
ยังไม่เลิกร้องกันอีก
ไม่เหนื่อยกันเหรอครับพี่
ไปดู ไปดูสเปอร์แมนยูเลย <laughs> เพื่อนตาย
ประมาณกี่นาที
เพลินจิตหน่อยครับ
สักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีผมน่าจะไม่เกินเข้าตัวเมืองนิดเดียว
นายน้อยแมวแลมโบแล้วเหรอ อ๋อเออเดี๋ยวรอดูราคาก่อนนะครับ ผอมลงไหมตอนนี้เหมือนอ้วนขึ้นนะครับตอนแรกหกเจ็ดตอนนี้ขึ้นมาเจ็ดเอ็ดนะครับอ้วนขึ้นนิดนึงครับอ๋อสอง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 
อืม
Angel Number ต้องแคปให้เป็นโนมาเนี่ย แคปก่อนแคปก่อนกูต้องแคปก่อนแป๊บนึง
ต้องออกไปก่อนอ๋อ
ไม่ต้องแคปแคปแคป
เอาแคปก่อนครับเอ้ยเลื่อน
เอาเอา แคปแคปแคปต้องแคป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  โอเคใช่หน่อยนะปะ
เอ๊ะ ไฟสี่อะดิพี่
หนักแล้ว เอฟ ซี บอกหนักแล้ว ทุกวัน เอฟ ซี ผมอะ พอหนึ่ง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 แคปสอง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 แคป สาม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 แคปสี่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 แคป แคปประมาณวันละสิบรูปอะ
เอฟ ซี ถามว่าพรุ่งนี้ยังเจอพี่ตูนไหม
เจอครับพรุ่งนี้ก็ยังเจอพี่ตูนครับ เจอพี่ตูนสองวันครับ
ฉัน เอฟ ซี ภูเก็ต
ไป F นาฬิกาเมาส์หน่อยเร็ว ไลฟ์แบบเมื่อวานนะครับ ผมอยู่คอนสุดสยาม คอนสุดสยามคืออะไรครับคอนสุดสยาม
คืออะไร
จี ที อาร์ เท่มากขอบคุณนะครับ พวกปั่นเต็มเลยไปปั่นไอใครไปปั่นไอ
มีด้วยเหรอ
พวกปั่นเต็มเลยไปปั่นไอคืออะไร
เขาไปหยอกเปล่า
ไปหยอกป่ะครับ
ไปหยอกป่ะเข้าไปดูแล้วไม่มีคนหยอก คันไหนนี้ครับ
เสื้อพี่สั่งเสื้อช่องทางใหม่บ้านเขียวเลยครับน้องที่โชว์หน่อย
บ้านเกียว
แอด Happy Boy Shop นะครับหกร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
นี่นะครับ สีขาวนะครับคอลเลกชันที่สี่นะครับ
ไอออนอยู่ป่ะ
ออนอยู่พี่
เออลากไอเข้า มาคุยอยู่ดิไอคุยอยู่กับใครวะ
หน้ากับเตยครับ
อ๋อ
ก็จอดรถทำอะไรน่าจะมีงานขวามือข้างล่างไม่รู้เป็นงานแต่งคนอิสลามไหมตรงนี้จะเป็นอิสลามมุสลิมอ๋อเนี่ยนะขวาไม่รู้ว่างาน
อ่าเล่นกับเตยอยู่
พาหิมไปซอยตัวยูหน่อยนั่นหาดใหญ่นะครับนี่อยู่ภูเก็ต
โรงแรม
รถเท่มากค่ะขอบคุณนะครับ จะรีวิว จี ที อาร์ ลงช่องไหมได้ครับเดี๋ยวรีวิวนะครับ เดี๋ยวรอกลับไปก่อนนะครับเดี๋ยวรีวิวนะครับ
ไม่แจ้งเตือน
ขอเพลงสติ๊กเกอร์หน่อยไหมเคิลให้มันเป็นสีชมพูหน่อย เอฟ ซี ขอ ผู้หญิงใส่ สอง เอ็กซ์ แอล ใหญ่ไหมคะ ถ้าชอบ oversize ก็ได้นะครับแต่ผมว่า เอ็กซ์ แอล ก็น่าจะโอเคนะครับ เจอพี่ตูนเป็นยังไงมั่งโอ้น่ารักมากผมยิ้มตลอดอ่ะ
พี่นิกกี้ยิ้มทางการถ่ายเลยแบบว่าไม่มีช่วงไหนที่แบบว่า
ไม่ยิ้มเลย
ไม่ยิ้มเลยครับ
ยิ้มตลอดผมยิ้มตลอดเลย
ครับพี่ครับพี่ครับครับพี่
ผมรู้สึกว่าผมเฟี้ยวมากอ่ะ
แขกรับเชิญคนแรก ชื่อนิกกี้ณฉัตร
บ้านเขายังไม่เสร็จแต่ผมเดินเข้าไปแล้วอะ ผมเดินเข้าไปห้องนอนพี่ตูนแล้วอะ
จริงคนแรกเลย
ห้องนอนพี่ตูนนะครับไม่เคยเปิดให้ใครนะครับผมเข้าไปแล้ว
คนแรกเลยด้วยพี่
เก่งไหมเจอพี่ตูนก็
ช่วงแรกๆไหม
ตอนเจอก็ตื่นเต้นอยู่นะครับ ตื่นเต้นอยู่นะครับ
แต่พอพี่พี่ตูนชวนชวนคุยเรื่องบอลก็ยาวเลยพี่
แต่ว่า ผมก็แบบพอชวนคุยเรื่องบอลกับพี่ตูนอะไรเงี้ยก็แบบถูกคอกันนะครับ เอ็กซ์ แอล คือใหญ่แล้วใช่ครับ
มันเป็นสีชม
สีชมพู พี่ตูนแทบไม่ออกช่องไหนเลยใช่ครับ
พี่อู้โทรหาพี่
ไปสวัสดีจ้า
ค่ะ
วันหลังมาเที่ยวด้วยกันนะน้อง
ได้ค่ะ
วันนี้วันลิศเขามาคุยกับพี่อู้แล้วเขาบอกว่าวันหลังเขาจะพาไอ้มาเขาบอกไอ้อยากมา
โอเคค่ะพี่นิกกี้
เป็นไงบ้างน้องไอ้ขายดีไหมน้อง
ขายดีค่ะพี่นิกกี้ขายได้เรื่อยๆเลยค่ะ
เอฟ ซี ก็ยังสั่งฮะ
ใช่ค่ะมีมาทยอยมาเรื่อยๆเลย
แล้วหนูตอบแชทคนเดียวเลยเหรอ
อ๋อไม่ตอบรอบนี้ไม่ต้องตอบแชทแล้วค่ะพี่นิกกี้เพราะว่ามีอัตโนมัติ
อ๋อแค่พี่โอนก็ได้เลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่แบบจะมีแค่แบบน้อยคนที่แบบว่าไม่ค่อยไม่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยถึงจะเข้าไปตอบค่ะ
อ๋อ โอเคยังสั่งได้นะครับ
อ่า สั่งได้เรื่อยๆค่ะพี่พี่
น้องเบาฝากฝากหน่อย
ฟังไม่ได้พี่เพราะว่าพี่อยู่กับพี่ไอ
อ๋อโอเคนี่นะครับ at happy ไอ้เฮียกูพูดอะไรไปเนี่ย <laughs> Happy Boy Shop นะครับ
บ้านพี่เขียว
ขอบคุณค่ะพี่คี โอ้ยเสื้อสวย
น้องไอชี้แจงหน่อยค่ะชี้แจงเรื่องอะไรครับ เจอแฟนพี่ตูนไหมเจอนะครับวันนี้มาหมดเลยนะครับทั้งพี่ตูนพี่ก้อยน้องทะเลน้องเวลานะครับน่ารักมาก
อืม happy ไหมคะพี่นิกกี้
happy มากมีความสุขมาก
อื
พี่นิกกี้ยิ้มตั้งแต่
ม
record ครับพี่
ยิ้มตลอดทาง
โดนแบบ cut ครับพี่
จริงเหรอ
ยิ้มตลอด ยิ้มยันมืดเนี่ย ถ้าตื่นตั้งแต่ตีสี่ เพื่อแบบว่าสตาร์ทกองตอนสี่โมงเย็นอะ
เออจริง
แต่ก็ยังยิ้มอยู่
ไม่มีใช่ไม่ไม่แบบไม่ไม่น้อยเลย
ตื่นตีสี่
ไม่มีอิดออดไม่มีไว้
ไม่มีอิดออดตอนรอพี่ตูนคือเดินริมทะเลอย่างมีความสุขเลย
สดชื่นมากใช่
สดชื่นรับลมทะเลแบบ ทะเลแสนไกลอย่างนี้เลยอะ
โอเคนี่เห็นไหม
แต่วันหลังคอนเสิร์ตก็เดี๋ยววันหลังคอนเสิร์ตก็จะพาน้องๆไปหมดอ่ะ
โอเคสิบวัน
โอ้โหคอนเสิร์ตอะเป็นไงนะ
เขาพี่ตูน
ต่อไปอ่ะ
ถ่ายถ่ายยูทูบให้พี่ตูนอ่ะ
ไมเคิลไมเคิลมาเลย
นี่
ตูนบอกไมเคิลมาเลย
โอ้โห
พี่ตูนจำชื่อได้ทุกคนอะฮินไมเคิล
แล้วบ้านบ้านบ้านพี่ตูนคือ บ้านพี่ตูนคือยังไม่เสร็จเหรอคะพี่นิกกี้
วลิศ ยังเลย
อ๋อ
ยังไม่เสร็จเลยพี่เข้าไปห้องนอนเขาแล้วเดินทั่วบ้านเลย
นี่ มี <laughs> มีคนที่เข้าบ้านพี่ตูนก็คือพี่นิกกี้นะคะคนแรกๆเลยนี่เห็นไหม
คนแรกครับ คนแรกครับ แล้วพี่ตูนบอกว่าต่อไปบ้านเสร็จมานอนบ้านพี่ตูนเลยครับ
อืม โอ้โห
บ้านเสร็จแล้วคนแรกอีก
งานเสร็จแล้วไปต่อ ไปกินข้าวพี่
อย่า spoil เยอะนะครับรอดูในคลิปบ้างเข้าใจไหมหิน
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
มีคนบอกด้วยเหรอคะ อืม มีใคร
เฮ้ย เอฟ ซี พี่หินครับ
สวัสดีครับพี่
โอ้พี่หินเดี๋ยวนี้คือแบบคือพี่นี่ค่ะเดี๋ยวนี้แค่พูดถึงเรื่องแบบวันนั้นคุยกันเรื่องที่เอ่อเรื่องของหินที่เป็นประเด็นอะคนดูเยอะมาก
เขาเข้าไปจีบหญิงแต่เช้า
โอ้ย
ร้านกาแฟเอ้ยอะไรมึงเอามือลูบปอดทำไม
ไหมโทรศัพท์โทรศัพท์
อ๋อส่งซิกว่าอย่าเล่าส่งซิกว่าอย่าเล่า
อ๋อส่งซิกว่าอย่าเล่าอย่าเล่าบ้าไม่ใช่นะ
โทรศัพท์ ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วผู้ผู้หญิงรับอจอยัง
ไม่ได้
ไม่ได้ฟอไป
อ่าเออเอาดีๆเอา
อ่า อ่าเอา
โอ้
ดีๆ
ดีๆเอา
โหโอ้โห
จริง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 
เอาดีๆฮินเอาดีๆ
ๆ
อ๋อไม่ได้สปอร์
ไม่ได้ฟอ
อ๋อโอเค
ไม่ได้ฟออะไรเขาจะไม่กดรับมึง
ไม่ได้ฟอ
ฟอแล้วแต่เขาจะไม่กดรับมึง
เออเอาดีๆเอาดีๆอย่าอย่า
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
อย่า
จริงเปล่าเดินเข้าไปในครัวแล้วก็ไปโชว์ยอด TikTok เขาจริงเปล่า
ไม่จริงครับ
อ้
อ้า
โอ้โห
าว
โอ้ยหิน
ไม่แค่ไปถามว่าเขาทำเมนูอะไร
แล้วยังไงเนี่ยเราต้องเคลียร์ให้ชัดนะ
เอาดีๆ แล้วที่เมื่อเช้าไปร้านพี่อูร้านเต็นท์รถพี่อูมี ไอโฟน
อ๋อแล้วก็ไปเป็นเต็นท์พี่อุ เต็นท์พี่อุและโปรโมชั่นรถพี่อุเนี่ยซื้อรถแจก iPhone หรือมอเตอร์ไซค์
ครับ
ก็ถามว่าหินเอา iPhone หรือมอเตอร์ไซค์หินบอกเอาเซลครับ
โอ้โหหิน โห เริ่มกลับมาแล้วโอ้ยตอนแรกหยิมหยิมไปแล้วพอตอนแรกมีแฟนอ่ะหยิมหยิมเลย
ดูดูดูทำแอคทำแอคทำแอค มันกำลังไล่เช็คอยู่ย่าว่าซาฟาน
อยู่ไหม
ดูเปล่า
โอ้โหหิน
ทัน โดนรู้ทัน
เช็คไม่หมดมั้ง ราคาเซลล์
หนักเลย
โอ้ย
เขาบอกว่าถ้าคนที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเอง
อ๋อได้ค่ะพี่คี
เขาจะเงียบแต่ถ้าสมมติว่าเขารู้สึกว่าตัวเองถ้าไม่ผิดอ่ะเขาจะเถียงทันที อันนี้ตามหลักของแบบไอ้นี่
อ้าวมีคนแท็กซาฟาด้วย
จิตวิทยา
อุ้ย ยินยินคนดังนะขนาดเลิกกันก็ต้องออกมาโอ้ย
หิน หินซาฟาฝากบอกว่า เสื้อเดมอนเมดขายที่ แอท Happy Boy Shop ซาฟาบอก
แน่นอนครับ ขายที่ แอท Happy Boy Shop ครับ
โอเค
สั่งซื้อได้นะครับ ถึงวันที่สิบสองนะครับ
ส่งฟรีครับส่งฟรี
หกร้อยเก้าสิบบาท
ให้พี่ๆมาซื้อกันเยอะๆนะ
ฮะ
มาซื้อไม่บอกพี่ๆให้มาซื้อกันเยอะๆค่ะ เพราะว่าก็จะมีพี่ๆเหมือนตอนเช้าค่ะพี่นี่ก็จะมีแบบพี่ๆที่แบบว่ายังไม่รู้ว่าขายไปแล้วบ้างอะไรเงี้ย <coughs> ยังมีอยู่
อ๋ออ๋อพี่พี่ยังไม่รู้ว่าขายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พี่คีขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไอจะ broadcast อีกรอบนึงค่ะพี่นิกกี้เพราะว่ามีคลิป on
อ๋อโอเค
ค่ะ
ฝากด้วยนะจ๊ะน้องไอซ์
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้กี่ตัวแล้วอ่ะ
ตอนนี้ไอยังไม่ได้เช็คยอด เดี๋ยวไอบอกอีกทีวันจันทร์ค่ะ
โอเค ได้จ้ะ บ้านเขียว แอท Happy Boy Shop หกร้อยเก้าสิบขอบคุณครับ แล้วไปติดตามช่องน้องไอซ์กันได้นะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
มีมิที่ไม่ใช่มิมี่นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มิมี่ที่ไม่ใช่มิมี่ มีมิ
มิมิที่ไม่ใช่มิมี่
โอ้ตาโอ้ตาลายด้วยมีมิที่ไม่ใช่มิมี่
ฝนตกไหมคะพี่นิกกี้
ฝนตกแต่น้องไอซ์แล้วแล้วก็วันนี้มีลุงสวยมากเลยตอนถ่าย
อืม
สวยมาก
วินทำดีพี่วินทำดีแล้วยินได้บินโดรนยังอ่ะ
บินโดนแล้วที่บินโดนแล้ว
บินโดรนแล้วครับพี่ตูนพี่ตูนบอกว่าขอบคุณมากครับเอ่อที่มาบินโดรนที่บ้านให้ครับ
อืม
แต่พี่ก้อยน่ารักมากเลย
น่ารักมาก
พี่ก้อยแบบ
อืม
สุดยอดเลย ใช่แบบ take care ดูแลเลย
ดีมาก
อืม
แล้วก็จังหวะหิวน้ำก็เสิร์ฟน้ำช้างให้พี่ด้วย
อุ้ย อันนี้ดีค่ะ
จริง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  เต็มโต๊ะเลย
ว่าช้างมาให้น้ำแร่ธรรมชาติตาช้าง
ช้างทั้งบ้านพี่ตูน
พี่นิกกี้ไปกินข้าวเหรอคะ
ตอนแรกไปกินข้าวกันแล้วน้องไอตอนแรกไปกินอาหารใต้กันมา
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เป็นร้านที่พี่อุที่ที่เขาแบบว่าเขาจองไว้ให้แต่เป็นร้านอาหารนะ
อ๋อค่ะ
พี่ยูแปดริ้วสวัสดีครับ
อยาก
พี่ยูสวัสดีค่ะ
พี่ยูแปดริ้วสวัสดีพี่
อย่าทิปอาสามห้า
อยากออกทริปอาสามห้าพี่ยูดีครับ
คุณพี่นิกกี้แต่ว่าคนนะชอบรถพี่นิกกี้เยอะมาก <coughs> ใน
เออใช่เพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้ว่า
ในบ้านเขียวก็มีแต่คนบอกว่าชอบชอบอะไรเงี้ย
เออเพิ่งรู้ว่ามีเมื่อวานแบบคนชมเยอะมากเลย จี ที อาร์
ใช่ค่ะเยอะมาก
อืม
อืม
ซื้อกรุ๊ปพี่ตูนมาจาก เอฟ ซี ไหมอ๋อพี่ตูนเคยส่งมาให้ผมด้วยครับกรุ๊ปอะ
อุ้ยอุ้ย
ขิงขิง พี่ยูแปดริ้วบอกว่าสวัสดีครับทุกคน
อืม
เท่สุด
แต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้วเหรอะค่ะพี่นิกกี้
ฝนหยุดแล้วจ้ะน้องไอซ์เดี๋ยวพี่ออกมาแป๊บเดียวชั่วโมงนึงเดี๋ยวพี่กลับละเหมือนง่วงเลยเพราะว่านอนน้อยนอนไปสองชั่วโมง
อ๋อ อ๋อ
แล้วไปนวดอ่ะ ไปนวดกันอ่ะ ไปไปนอนนวดกันสี่คนอ่ะแล้วแบบพี่ก็หลับตาอยู่แล้วพี่ได้ยินเสียง
<laughs> ไม่ต้องเดาเลยอันนี้ไอ้รู้เลยว่าใคร
พี่ก็แบบลุกขึ้นมามองหน้าปุ๊บ มีไอ้ฟลิตที่ลุกขึ้นมาเหมือนพี่มองหน้ากันสองคนแสดงว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่ไอ้ฟลิตละ จังหวะนั้นคือม่านกั้นไอ้ไมเคิลกับไอ้น้องบ่าวก้มหน้า แล้วพี่ก็สูตรเดิม เคิล ครับพี่อ่า ครับพี่ เปิดม่านมาปุ๊บเหลือไอ้น้องบ่าวคนเดียวเลยชัดเลยตัด
จริงพี่กี้แล้วนี่น่ะสามารถหลับได้ทุกที่แบบแป๊บเดียวอะแป๊บเดียวคือหลับห้านาทีคือหลับได้แล้วอะ
ดับเครื่องไวพี่ ดับ
แล้วแล้ววันเนี้ยสามคนนอนด้วยกันน่ะ กูว่าเป็กออฟไอแน่ๆคืนเนี้ย เป็กออฟไอแน่ๆมึงแบ่งมึงแบ่งท่อนกันให้ดีว่าใครจะเอาว่าคุก พวกมึงอะ กูรอดแล้วแต่เป็นเดียว
ก็คือว่าถ้าใครหลับก่อนชนะ
หลับก่อนชนะแต่บางทีก็จะซวยหลับก่อนแล้วตื่นมา พี่เคยหลับก่อนแล้วชอบตื่นมาปิดพอดแคสต์ชิปหายเลยเคลื่อนหลับแล้ว
ลำโพงอยู่ในห้องพี่
ทำลายหัวม่วงใส่ จี ที อาร์ ด้วยสักคอได้ไหมครับ
ได้ ได้ได้ทำจีดีอาร์หัวม่วงหนึ่งอันรอขายไปพี่
ได้ค่ะพี่ลูกน้องนี่ใครชิงหลับก่อนโดนแกงนั่นไง
ได้พี่ ได้ แล้วเดี๋ยวจะทำแบบจับฉลากเดี๋ยวผมจะขับ จี ที อาร์ ไปส่งส่งเสื้อเอง
อืม
โอ้โห
แล้วถ้าอยู่ ภูเก็ตอ่ะ
ถ้าอยู่ภูเก็ตกูก็จับมากูก็โยนทิ้งแล้วกูก็จับใหม่ พอใจไหมพอใจไหมอิน
จัดไปลูกพี่ได้พี่รอกันเลยค่ะ
อ่าแบบพี่เบียร์รันรันไหม
ได้ไม่ไม่จับจริงๆอะพี่หยอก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 ได้จับแล้วอย่าอย่าอ้าวสิอย่าอ้าว จับแล้วไปส่งไปส่งจริงๆได้
แล้วสมมติว่าอยู่แบบ
เออเอาอันนี้ดี
หาดใหญ่อะไรเงี้ย
ได้ สไลด์รถได้
อ๋อ
สไลด์รถได้ครับเดี๋ยวขับ ไปส่งได้
อืมโหไหว้เลยลูกพี่ผมอยู่อยุธยาแต่ต้องลุ้นให้ได้ก่อนนะคะ
ได้พี่เพราะว่า จี ที อาร์ ผมใช้อยู่แล้วครับ ขับไปส่งเลยครับพี่
อืมอืมใช่ใช่ซื้อมา ซื้อมาใช้ไงพี่นี่พี่นี่ก็รู้สึกว่า
เชียงใหม่ได้เลยครับเชียงใหม่ขับไปได้ครับเพราะว่าจะแวะนิมมานด้วยครับ ยะลาได้ครับ ยะลาได้ครับ อ๋อโอเคถึงแล้วน้องบ่าวมา
ครับพี่
รถในฝันสุด
ขายเสื้ออีกทีหนึ่งเดี๋ยวพันทุกคนไปกินข้าวแล้ว นะครับเสื้อเดมอนเมดนะครับคอลเลกชันนี้นะครับ at Happy Boy Shop นะครับ ฝากพี่ๆกันด้วยนะครับพี่รู้ว่าไปจอดก่อนก็ได้พี่เขินเขินได้จอด
ๆเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อเขารอแล้วโอเค โอเคได้ครับอ๋อสวัสดีพี่พี่พี่ครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นี่สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับพี่
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
คุณรู้จักตัวตึงภูเก็ตไหม
รถตึงภูเก็ตนะพี่
ใครใครตัวตึงภูเก็ต
ใครพี่ลูกพี่อ่ะ
ไอ้ปุ๊มึงไม่สอนเลย
ไม่ฟัง
ได้ครับ
เขาไม่รู้จักตัวตึงภูเก็ตมึงพาไปได้ไง
เออเดี๋ยวลุย
กี่คนนะ
สี่คนเลยนะครับ
นี่อะไรใครจ่ายตังค์
พี่นิกกี้จะไปแล้วแล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะ
พี่นิกกี้จะไปแล้วใช่ไหมคะหรือว่าพี่นิกกี้ไลฟ์ต่อ
ได้ได้ได้ครับพี่โอเคบ๊ายบายครับทุกคน
นี่เลยค่ะ
ได้ครับพี่
ลิน